ผู้ชมครับ สถานการณ์ด้านความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาจกำลังเดินเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ หลังจากที่มีรายงานว่าเวียดนามตัดสินใจนำขีปนาวุธรุ่นเก่า โฟร์ พี สี่สิบสี่ Redut-M P สามสิบห้า ซึ่งพัฒนาในยุคสหภาพโซเวียตกลับมาประจำการใหม่ แม้ระบบนี้จะมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี แต่ P สามสิบห้า ยังคงถูกมองว่ามีอานุภาพร้ายแรง ด้วยพิสัยยิงประมาณ สามร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งหากนำไปใช้งานบนบกอาจพุ่งจากพื้นที่ตอนใต้ของเวียดนามไปถึงเป้าหมายลึกในกัมพูชาได้ สิ่งที่ทำให้เพื่อนบ้านเป็นกังวลคือ หัวรบของ P สามสิบห้า มีน้ำหนักสูงสุดราว เก้าร้อย กิโลกรัม สามารถบรรจุหัวรบแรงระเบิดสูงได้ ซึ่งแม้เวียดนามจะไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ แต่ศักยภาพเช่นนี้ก็เพียงพอจะสร้างความตื่นตระหนกได้ สื่อในภูมิภาครายงานว่าการเคลื่อนย้ายอาวุธเช่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเสริมกำลัง แต่ยังถูกตีความเป็นสัญญาณเชิงการเมืองต่อกัมพูชา โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบความได้เปรียบด้านยุทโธปกรณ์ระหว่างสองประเทศ ผู้เชี่ยวชาญทหารชี้ว่า P สามสิบห้า ถูกออกแบบเป็นขีปนาวุธต่อเรือ แต่ทางเทคนิคสามารถปรับใช้โจมตีเป้าบนบกได้ ถึงแม้ว่าความแม่นยำจะสู้ระบบสมัยใหม่ไม่ได้ ทว่าด้านระยะยิงและพลังทำลายล้าง ก็เพียงพอให้เกิดความกระสับกระส่ายในภูมิภาค สำหรับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยที่มีระบบป้องกันหลายชั้น และเครื่องบินขับไล่ทันสมัย อาจยังพอมีทางเลือกจัดการได้ แต่กัมพูชาในปัจจุบันยังขาดระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยเพียงพอนำไปสู่เสียงวิจารณ์ในประเทศ และความวิตกกังวลของสาธารณชน ความตึงเครียดยังสะท้อนในเหตุการณ์ทางสังคม เมื่อกองทัพ BHQ ของกัมพูชาเข้าร่วมขบวนพาเหรดวันชาติที่ฮานอย แต่กลับถูกประชาชนโห่ไล่ สะท้อนความเปราะบางของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในพื้นที่ คำถามสำคัญคือ การที่เวียดนามเลือกนำ P สามสิบห้า กลับมาประจำการในช่วงเวลานี้สะท้อนอะไร เป็นเพียงการเสริมศักยภาพป้องกันประเทศ หรือเป็นการส่งสัญญาณเชิงการเมืองเพื่อกดดันเพื่อนบ้าน ทั้งหมดนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ภูมิภาคต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะหากความไม่ไว้วางใจและการสะสมอาวุธดำเนินต่อไป อาจจุดชนวนการแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ นี่คือสรุปสถานการณ์ความมั่นคงที่น่าจับตาในภูมิภาค